สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ SU New กันเหมือนเคยนะคะ รายการ SU New รายการที่นำเสนอข่าว เรื่องต่างๆที่น่าสนใจให้กับชาวศิลปากรทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องประวัติความเป็นมาของวิทยุค่ะ ความเป็นมาของวิทยุนะคะ เริ่มตั้งแต่เวสโตนค่ะได้คิดสัญญาณทางไกลโดยอาศัยแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อปีคศ 1836 ค่ะ ต่อมาค่ะ ปีคศ 1944 ซามูเอล โมสเขาได้คิดค้นโทรเลขได้สำเร็จ แต่ที่จริงแล้วเขาสามารถคิดค้นได้ตั้งแต่ปี 1832 แต่เกิดอุปสรรคต่างๆนะคะทำให้เขาไม่ได้เผยแพร่ในปีนั้นค่ะ ต่อมานะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันตะวันตกที่ชื่อว่าเฮิร์ตเนี่ยเขานะคะได้สามารถผลิตเครื่องมือนะคะที่สามารถนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศ มาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารค่ะ และเขานะคะยังสามารถประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ในปี 1885 ค่ะ และผลงานของเขานะคะคือการที่เขาเนี่ยได้รับการยกย่องเรียกเป็นคลื่นวิทยุนะคะ ที่ชื่อว่าเฮิร์ตตามชื่อของเขาเลยค่ะ ต่อมานะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีกูลี่เอลโมมาโคนีนะคะเขาสามารถสร้างวิทยุได้สำเร็จค่ะ และเขานะคะสามารถสร้างวิทยุโดยที่การส่งคลื่นของเขาไม่ต้องใช้สายเลยค่ะ และเขานำความคิดการสร้างวิทยุมาจากเฮิร์ตอีกทีหนึ่งค่ะ และในวันที่ 27 มีนาคมปี 1899 นะคะ เป็นวันที่ได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุเลยค่ะ เพราะว่ามาโคนีนะคะ เขาได้ทำการส่งวิทยุไปในทางช่องแคบของอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จค่ะ เขาก็เลยทำการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ ต่อไปขอเชิญคุณเพนพรค่ะ
ในปี 1901 กูลิเอลโม มาโคนีส่งคลื่นวิทยุโทรเลขข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกระยะทางกว่า 2,000 ไมล์ได้ ในปี 1908 สามารถส่งสัญญาณเป็นเสียงพูดได้โดยการพัฒนาของศาสตราจารย์เรจินัลด์ เอ เพรสเซนเดน และทำจนสำเร็จโดยลี เดอฟอเรสต์ ซึ่งเป็นการส่งเสียงพูดจากเครื่องส่งไปยังเครื่องรับในระยะไกลเรียกว่าวิทยุโทรศัพท์ ทางด้านเครื่องรับวิทยุในระยะแรกจะเป็นวิทยุที่มีก้อนแร่เป็นตัวกำเนิดพลังงานคล้ายกับการใช้ถ่านไฟฉาย ประสิทธิภาพการรับขึ้นอยู่กับพลังงานของแร่ เครื่องรับต้องมีเครื่องฟังเสียงครอบหู ผู้รับต้องหาคลื่นโดยรับคลื่นตามกระแสลม วิทยุได้ก้าวหน้ามาเป็นลำดับควบคู่กับการพัฒนาอุปกรณ์และระบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การประดิษฐ์หลอดไดโอดโดยจอห์น เฟลมมิง และหลอดไตรโอดโดยลี เดอฟอเรสต์ เมื่อเครื่องรับเครื่องส่งวิวัฒนาการดีขึ้น การเสนอรายการต่างๆ ก็มากขึ้น เช่น สถานี KCBS ในซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกาเริ่มออกอากาศเมื่อปี 1910 เป็นการออกอากาศครั้งแรกของโลก วันที่ 7 พฤศจิกายน สถานี KDKA ของบริษัทเวสติ้งเฮาส์ สหรัฐอเมริกา กระจายข่าวเกี่ยวกับการเลือกประธานาธิบดีฮาร์ดิง การถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ปรากฏเป็นครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษในปี 1930 มีการถ่ายทอดพระราชดำรัสเปิดประชุมทหารเรือที่ลอนดอนโดยพระเจ้ายอร์ชที่ 5 ส่วนสถานีวิทยุบริติชบรอดแคสต์คอร์ปอเรชั่นเริ่มกระจายเสียงเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 1922 และเป็นแม่แรงสำคัญในการถ่ายทอดพระราชดำรัสเปิดการประชุมทหารเรือที่ลอนดอน
ค่ะ ส่วนวิทยุกระจายเสียงครั้งแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นในปี 2470 โดยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรยฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชร อัครโยธินเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมในรัชกาลที่ 7 เนี่ย เป็นคนซื้อวิทยุโทรศัพท์มาติดตั้งที่วังดอกไม้ แล้วก็ส่งเสียงพูดเสียงดนตรีออกไปค่ะ ต่อมากองช่างวิทยุกรมไปรษณีย์โทรเลขก็ได้นำมาใช้เป็นงานประจำบ้างในวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2471 ต่อไปจะเป็นพิธีเปิดขอเรียนเชิญคุณมดตะนอยค่ะ
พิธีเปิดสถานีวิทยุนะคะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 เป็นวันที่ทางราชการได้ทำการเปิดสถานีวิทยุเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยพิธีเปิดนี้กระอัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย แล้วถ่ายทอดไปยังเครื่องวิทยุกระจายเสียงที่ตั้งอยู่ที่พญาไท ซึ่งนั่นก็นับเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุในประเทศไทยค่ะ
ครับ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการออกอากาศเป็นครั้งแรก โดยก่อนที่จะมีการจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นในประเทศไทย ก็ได้มีการทดลองส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียง โดยส่งเป็นคลื่นสั้นขนาด 37 เมตร กำลังออกอากาศ 200 วัตต์ เป็นคลื่นที่ใช้ในการทดลอง การทดลองที่ตึกไปรษณีย์วัดเสียบปากคลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2471 และมีการตั้งชื่อสถานีว่าสถานี 4PJ ต่อมาได้มีการย้ายไปดำเนินงานที่ศาลาแดง และเปลี่ยนคลื่นเป็น 29.5 เมตร และเพิ่มกำลังการออกอากาศเป็น 500 วัตต์ และได้ทำการเปลี่ยนชื่อสถานีเป็น 2PJ แต่ปรากฏว่าการนำคลื่นสั้นมาในการออกอากาศนั้น ได้ผลตอบรับที่ไม่ดีนัก เนื่องจากว่ามีการจางหายไปของสัญญาณ ทำให้มีการเปลี่ยนมาเป็นทดลองการส่งคลื่นที่มีความถี่ระดับกลาง โดยมีความถี่ 937.5 กิโลเฮิรตซ์ หรือความยาวคลื่น 320 เมตร และเพิ่มกำลังการออกอากาศเป็น 1,000 วัตต์ โดยใช้สัญญาณเรียกขานว่า 11 PJ ปรากฏว่าประชาชนให้ความสนใจและนิยมฟังวิทยุกระจายเสียงกันมากขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงถาวรขึ้นที่บริเวณทุ่งพญาไทกรุงเทพมหานคร นับว่านั่นเป็นการจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกในประเทศไทยครับ
ในปีพ.ศ. 2495 นะคะ ไทยได้ซื้อเครื่องส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงระบบคลื่นสั้นค่ะเข้ามา เพื่อใช้ในการกระจายเสียงไปยังต่างประเทศค่ะ และก็ได้เริ่มออกอากาศจริง ในปีพ.ศ. 2496 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไทยได้ซื้อเครื่องส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงระบบ FM เข้ามาจำนวน 2 เครื่องค่ะ เพื่อใช้ในการถ่ายทอดรายการ แทนการใช้สายโทรศัพท์ค่ะ และก็ได้เริ่มออกอากาศจริงในปีพ.ศ. 2499 ค่ะ
คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่เกิดในช่วงความถี่วิทยุบนเส้นสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุที่ใช้ในการสื่อสารมี 2 ระบบคือ AM และ FM ระบบ AM หมายถึงระบบการผสมคลื่นที่เมื่อผสมกันแล้วทำให้ความสูงของคลื่นวิทยุเปลี่ยนแปลงไปตามคลื่นเสียง จึงเรียกว่าการผสมทางความสูงของคลื่น วิทยุ AM ให้คุณภาพเสียงที่ไม่ดีนักเพราะเกิดการรบกวนได้ง่าย เช่น การรบกวนจากสถานีข้างเคียง เครื่องใช้ไฟฟ้า การรบกวนจากธรรมชาติ สภาพอากาศที่แปรปรวนจะทำให้เสียงขาดหายเป็นช่วงๆ การส่งคลื่นวิทยุ AM แบ่งตามความถี่การใช้งานออกเป็นช่วงคลื่นดังนี้ 1. คลื่นยาว ความถี่ 30-300 กิโลเฮิรตซ์ 2. คลื่นปานกลาง ความถี่ 535-1,605 กิโลเฮิรตซ์ เป็นคลื่นความถี่ที่นิยมใช้ในประเทศไทย ส่งไปได้ไกลถึงประมาณ 200 กิโลเมตร 3. คลื่นสั้น ความถี่ 3-30 เมกะเฮิรตซ์ คุณภาพเสียงไม่ดี แต่สามารถส่งนับพันกิโลเมตร จึงสามารถส่งกระจายเสียงได้ข้ามทวีป
สำหรับระบบ FM นะครับ เป็นการผสมคลื่นทางความถี่ คือคลื่นวิทยุที่ผสมกับคลื่นเสียงแล้ว มีความถี่ไม่สม่ำเสมอ เปลี่ยนแปลงไปตามคลื่นเสียง ความสูงของคลื่นยังคงเดิม วิทยุ FM ส่งด้วยความถี่ 88-108 เมกะเฮิรตซ์ ในประเทศไทยมีจำนวนกว่า 100 สถานีกระจายอยู่ จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศให้คุณภาพเสียงดี ไม่เกิดสัญญาณรบกวน แม้สภาพอากาศแปรปรวน แต่ส่งได้ในระยะประมาณ 150 กิโลเมตร ปัจจุบันนิยมส่งในแบบสเตอริโอที่เรียกว่าระบบ FM Stereo Multiplex ซึ่งเครื่องรับวิทยุสามารถแยกสัญญาณออกเป็นสองข้าง คือ สัญญาณสำหรับลำโพงด้านซ้าย และสำหรับลำโพงข้างขวาครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับ ก็คือสนับสนุนให้คนไทยครับรู้จักระบอบประชาธิปไตยครับ และส่งเสริมนโยบายส่วนรวมของภาครัฐครับปลุกจิตสำนึกครับให้คนไทยรู้จักรับผิดชอบต่อประเทศชาติ และมีความสามัคคีกันครับ เป็นสื่อมวลชนที่ดีครับสำหรับการสื่อข่าวและให้ข้อมูลความบันเทิงแก่ประชาชนครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมรับฟังวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ